ครับ สวัสดีครับ คือในฐานะที่ผมเป็นครูนะครับ ก็ได้สอนเด็กมาหลายรุ่น นะครับ ก็ ใน ฐานะที่เป็นคนไทยด้วย ก็ มีความรักแล้วก็เคารพในหลวงเสมอมา ในอดีตที่ผ่านมา ในหลวงท่านก็ทรง ทำประโยชน์ให้กับบ้านเมืองของเราเสมอมา ก็ เด็กๆรุ่นใหม่ๆเนี่ย เขาก็ยังไม่รู้ อะไรมากมาย สื่อต่างๆที่ ให้เด็กได้รับรู้ก็มีน้อย ส่วนใหญ่จะ แบบว่าในลักษณะของ รูปธรรม คือโครงการหลวงต่างๆเนี่ยมากมาย ซึ่งเด็กเนี่ยยังมีความรู้ตรงนั้นไปไม่ถึง แต่บ้านเมืองเราเนี่ยถ้าไม่ได้ โครงการของในหลวงเนี่ย ทำให้บ้านเมืองเราเนี่ยอยู่รอดมาตลอด แล้วก็ประชาชนของท่านเนี่ย ได้อยู่ดีแล้วก็อยู่รอดปลอดภัยมาก็มาก ในในทุกส่วนเนี่ย ก็อยากจะสอนเด็กให้รู้ว่า บางทีก็สอนเด็กไปตามโครงการต่างๆ หรือพยายามสอนเด็กให้รู้ว่า ขนาดเราเนี่ย นะครับ อย่างครูเนี่ยก็เป็นครูมาร่วมสามสิบปี นะครับ ก็ได้ได้เห็นอะไรต่างๆมาเยอะ ก็อยากจะมาเล่าให้เด็กๆฟังว่า ถ้าท่านเนี่ย ยังมีสภาพร่างกายที่แข็งแรง สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเนาะพระองค์ท่านเนี่ย ท่านก็จะ ได้เดินทางไปติดตามโครงการหลวงของท่านต่างๆไปอีกมากมาย แต่ช่วงหลังๆนี้ท่านก็พระองค์ท่านก็ ทรงพระประชวร นะครับ อยู่ที่โรงพยาบาลเป็นเวลานาน นะครับ เพราะได้ท่านได้ตรากตรำ พระวรกายเนี่ยมามาก แปดสิบกว่าแล้วนะครับแปดสิบกว่าพรรษาแล้วเนี่ย ท่านก็ยังเป็นห่วงแม้กระทั่งเรื่องน้ำท่วมเร็วๆนี้เราก็ยังได้ดู ภาพจากโทรทัศน์ ว่าท่านก็ ออกมาริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่หน้าโรงพยาบาลศิริราช ท่านก็ยังทรงเป็นห่วงเป็นใย อยู่เหมือนเดิม ในส่วนที่เราเห็นเห็นแค่ตรงนี้ นะครับแต่ในอดีตที่ผ่านมาเด็กๆเนี่ยเขาจะไม่รู้เลย ว่า พระองค์เนี่ยทรงครองราชย์ตั้งแต่อายุยัง พระชนมายุยังน้อยอยู่นะแล้วก็ทำมาเป็นเวลา มีพระราชกรณียกิจ นานมาก เยอะมาก ทำยังไงจะให้เด็กมันเห็นภาพตรงนี้ออกมา จะถ่ายทอดความรู้สึก ที่พระองค์ท่านให้ทำกับประเทศชาติเราเนี่ย ให้เด็กได้เห็นเป็นรูปธรรม